ซึ่งเป็นเลขที่ชอบมากเลย
ได้ลำดับที่
291
อืม
ถือว่าอยู่ในเป้าอ่ะ
ครับ
งวดที่แล้วก็มากับ หมายเลขบัญชี รู้สึกว่าจะเข้าหมดเลยนะหมายเลขบัญชีอ่ะ
ครับ
เกือบเกือบหมดทุกตัว
ตัวใหม่เข้าทุกตัวนะ
อืม
23ก็เข้า0752เต็มเต็มอยู่ในนั้น
ครับ
ก็โอเคมันอยู่ในกลุ่มทีนี้ แต่พูดตามจริงถ้าเราจะพูดตามหลังก็ แต่แหวนเข้านะศูนย์นะ
ใช่
แต่เราพลาดไปตรงไหน ก็มีอยู่เราก็พอรู้อยู่
ห้า
ครับ
แต่เราก็พูดกันไว้อยู่ไม่ว่าจะเป็นรีวาย501อะไรอยู่ประมาณนี้
นิดเดียว ครับ ได้ครับ
ใช่ไหม
นิดเดียว นิดเดียว
502แล้วก็พูดกันไว้อยู่แต่ว่ามันไปออก50นี่ก็
อ่า
ถือว่าไม่ถูกนะผมถือว่าไม่ถูกเท่าไหร่นะ
ครับไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดาย <laughs> ก่อน
อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเขื่อนแล้วจะมีรีสอร์ทที่พักอะไรประมาณนี้โอ้สไตล์เดียวกันกับอะไรนะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไม่สะพานล่าสุดเลยนะ ใกล้ๆแล้วเนี่ย
มี ผิดกันตรงมันมีแพมาแค่นั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมดเลขน่าจะ อยู่กลุ่มเก่าๆนะแทรกนั่น
อ๋อ
ก็เหมือนกับอะไรที่เขาสองลูกมันออก
สาม
517กับ92นะ อะไรนะ
ใกล้ๆเองนะลุงเนี่ย
อะไรนะ
เขาอะไร
แหล่งท่องเที่ยวอะไร ภู ตองอะไรตองอะไรนั่นนะ
ทุ่งบัวตองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ฮ่องสอนนู่นแถวไอ้แม่ฮ่องสอน
ยัง ลืมแล้วอะไรไม่รู้
แม่ฮ่องสอน
อืมครับ
ผมก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่ารูปคล้ายๆกันน่าจะ แต่ถ้ารูปมาคล้ายๆกันแบบนี้ส่วนมากจะมีตัวร่วมเหมือนเดิมตัวเก่านะแนวทางอยู่ประมาณนี้
อ๋อ
ที่ออก517กับ92เพราะว่าเชื่อมกันอาจจะสลับบนสลับล่างก็ได้ แต่ตัวเลขก็วางตัวเก่าแหละคิดว่าไม่หนีประมาณนั้นนะ
มีสะพาน มีแม่น้ำ
ก็สะพานนี่เราก็คุ้นแล้วท่าแพ
อันนั้นคือท่าแพไม่ใช่บ้านใช่ไหมลุง
อันนั้นบ้านเลยเป็นเรือนที่อยู่ในน้ำมีสองหลัง
ครับ
คือจะเป็นสถานที่เขาจะเสียค่าแพน่ะ
ค่าบริการ
ออกจากท่านะค่าประกันไปแล้วไปนั่งจิบกาแฟอยู่ที่กลางน้ำ
อ๋อ
ค่าแพก็ประมาณ10 บาท
อันนี้คือแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
ครับ
สุพรรณบุรีนะอำเภอด่านช้างอะถ้าจำไม่ผิด
หลายๆคนอาจจะได้ไปเที่ยวอยู่มั้งครับ
คือออกจากกรุงเทพไปก็ไม่นานประมาณ2 ชั่วโมงกว่ามั้งบางบัวทองไป
นะฮะขอดูรูปหน่อยครับ
นะครับมาดู
เป็นลักษณะไหน เป็นลักษณะนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้อันนี้ใบนี้แอดหยิบมานะ
อ๋อปังอุ๋งที่อันเก่าอ่ะปังอุ๋ง
อ๋อ
ปังอุ๋งอ่ะที่ออก5517กับ92ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่มั้งงวดนี้
ครับ
ตัวเลขไม่หนีกันหรอกเราไปพลาดตรงไหนเราก็ต้องไปแก้ไขเอา ต้องไปแก้ไขเอานะ
เกิ นไปนิดนึง
แต่พอดีมันรู้สึกมาถึงจุดนี้แล้วมัน จะไปต่อยังไงเดี๋ยวเราค่อยแก้โจทย์กันอีกทีนึง
ครับ
เพราะทุกอย่างมีการเชื่อมโยงที่อื่นผมไปนั่งมองแล้วจะมี บันไดอีกตัวหนึ่งอันนี้คือเป็นตัวเดินเรียบไว้ก่อน ถามว่าเข้าสามได้ไหมผมก็ชอบอยู่นะแต่ว่าอะไรนี่ผม คือแปลไปตามรูปเนาะผมไปไม่ได้ผมต้องแปลไปตามรูป
เอาง่ายๆก่อน
เราพยายามจะบิดให้มันมี3ก็มันบิดไม่ได้ก็
ครับ
เลยไม่พูดเอาตามที่ นี่แหละผมว่า ตอนแรกว่าจะไม่เอา5ใส่ก็ จับถ้าไปอานามสอสุพรรณก็ได้2 3 4ก็ได้เต็ม ไม่รู้เมื่องวดที่แล้วออกอะไรนะ ออก2 3เลขล่างใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ถ้า3มาอีก ก็เป็นไปได้ก็ไม่ว่าละเอาตามรูปดีกว่าถูกไม่ถูก
ง่ายๆ
ง่ายๆแบบง่ายๆไปดีกว่า
อืม
อันนี้ก็ให้ดูตัวเก่านิดหน่อย บันไดตัวเก่านะที่มา7 7พอเข้า6ตัวนี้6 1 6 1 2ตัวนี้ออกอะไร1 7ใช่ไหม มาออกตัวนี้2
ครับ
5มาออก6ตัวนี้6 1
ครับ
แต่6 1มันมีตัวเชื่อมโยงบริเวณนี้อยู่ แต่มาเข้า5ตัวนี้ก็50ใช่ไหม
ครับ
ที่เราบอกว่า0ตรงนี้ระวัง0ตรงนี้ ใครจะซื้ออ้อมนี้คือถูกอะ
อืม ครับ
ถ้าเข้าจริงๆจะดูตัวพ่วงเขา750โอ้พระเจ้าจอด
อืม
750คือตัวนี้คือไฮไลท์อยู่แต่ว่าเขาจะมีตัวแปรอยู่
เห็นแล้วก็
อืม
เห็นแล้วก็เกิด
เขาจะมีตัวแปรอีกอยู่ผมก็นั่งดูอยู่ว่า ถามว่าจะยากง่ายไหมก็คือถือว่ายากนะงวดนี้มันอยู่กับดวงนะงวดนี้
ครับ
ถามว่างวดที่แล้วผมก็บอกให้เผาแล้วงวดนี้ ไม่รู้ว่าดวงจะพาไปได้หรือเปล่าหรือคนจะมีโชคพร้อมกันหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตาม
หวยวันพุธ
เพราะว่าลุงก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีนี่มาเสร็จก็ต้องรอเซนส์ นะ มีเซนส์มีอะไรที่นำส่งอีก
แต่งวดนี้เราไม่รอนะเราปล่อยไปแล้วถูกไม่ถูกไม่รู้
อ่า
เราปล่อยไปแล้วนะ
ไวมากครับตอนนี้
ถามว่าถ้าเบิ้ลเป็นไปได้ไหมเบิ้ลนะ ได้นะ
เบิ้ล
ได้นะ
หวยวันพุธไง ช่วยด้วยนะ
คือรูปเขามาเป็นคู่แล้ว
ครับ
ถ้าเบิ้ลงวดที่แล้วพยายามเกือบเบิ้ลแล้วแต่ไม่เบิ้ล
หาม
คือออกตรงเกินไปงวดนี้เราก็ต้อง
ก็เหมือนดังวันเมื่อกี้ถ้าน้ำมานะ
นำมาก็เข้าพอดีเขาไปเข้า7ถือว่าเราก็รู้
อืม
มุมสนุกอยู่เพราะเขาบางครั้งเขาก็หลอกเรา
ครับ
นี่คล้ายๆว่าเว้นงวดหนึ่ง
ครับ
เว้นไปเปลี่ยนไปเป็น7งวดนี้มาอีกคือมาน้ำต้องมาคนจะเริ่มทิ้งแล้วเลข1
ครับ
เราก็ยังยืนเหมือนกันปล่อยให้ออกเหมือนกัน แล้วก็ปล่อยให้0ออก
ครับ ครับ
วันนี้ก็ นี่ผมก็ไม่คิดว่าจะวางเลข1ตรงกลางผมก็งงตัวเองอยู่นี่
แล้ว1กับ7ปกติต้องเอียงนะ
อ๋อ
<laughs> นี่มาคู่เลย
โอเห็นไหมนี่ อันนี้มันเป็นเลขผมฉีดวัคซีนนะนี่
อ่า
ไม่ได้เตรียมนั่นแต่ว่ามัน
ลำดับที่เท่าไหร่นะ
291
291
มันเป็นบังเอิญเป็นเลขโควิดด้วยนี่
อ่ะคุยกับ FC หน่อย
เพราะว่า เขาเดินมาที่5หลัก 10ปั๊บ
ครับ
การเดิน5มาถึงทุกครั้งที่มาตกตรงนี้ผมจะงงว่าเขาจะออกไปทางไหน
อ๋อ
ผมยังคิดภาพไม่ออกว่าคือเลขตัวไหนนะ
คือถ้ามา5หลัก10
คือมันมา5แล้วเมื่อกี้750ทีนี้ การเดินของตัวเลขต่อไปผมจำภาพไม่ได้ว่าเขาออกจากจุดนี้ไปคือเลขอะไรผมลืม ผมจะต้องไปทบทวนนะถ้าผมหาเจอเนี่ยเต็มๆอ่ะ
แต่ลุงก็บอกนะมันคล้าย725พูดแค่นั้นเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการพูดไปไม่รู้มันเป็นบังเอิญนะถือว่า
นี่คือเลขบังเอิญครับ
คือส่วนมากจะเป็นการบังเอิญที่การเน้นย้ำนำสื่อไปก็จะเป็นชี้ทาง ให้ดูโจทย์ง่ายๆอันถือว่าจะไม่ปล่อยนะก็ให้ไปศึกษาเอาสำ
เอาให้ดูก่อนแล้วกันเป็นน้ำจิ้ม
หรับคนที่ชอบ
ในคลิปนี้
อันนี้เป็นบันไดที่ผมจะหวงแหนอยู่นะแต่ว่าผมยังอ่านไม่ออกใครจะอ่านเกินเลยผมไปก็ได้หรือ
เผื่อมีโชคเนาะอ่ะ
ให้ดูนะ
ลุงไม่ทิ้งนะเผื่อมีโชคเผื่อไปอ่านกันเอาท่าน
ก็ดูนะ หวยออก517
ครับ
เดี๋ยวก่อน517อะไรนะ861 861เขาไม่เต็มนะ61เสร็จแล้วมา517
ครับ
แล้วก็มา725
ครับ
725แล้วมา261
ครับ
261แล้วมา750เห็นไหม หวยอยู่บริเวณนี้แหละตีให้แตกแล้ว ตีให้แตกนะ
เอา
เอาแบบนี้861ไม่โชว์3ตัว
แม่นแล้ว
517โชว์3ตัว
ครับ
725โชว์3ตัว261โชว์3ตัว750โชว์3ตัวแล้วต่อไปอะไร ให้ดูเองว่าตรงนี้คือไฮไลท์สำคัญมาก
เอาคร่าวๆไว้ก่อน
ให้ไปศึกษาใคร ที่เดินตามรอยของผมก็ลองไปจัดการดูเลยนะจะเห็นภาพอยู่
ครับ
รู้สึกว่าจะเห็นภาพนะ
ครับ
เป็นไปได้หมดคืออาจแปลปกเราอาจจะขาดตัวหรืออะไรก็เอามาเสริมตรงนี้ได้ มีเทคนิคเรามีเทคนิค
เทคนิคคือเทคนิค
แต่เรายังไม่ชี้ว่าตัวไหนนะเรายังไม่วางตัวเลข
<laughs> โอเคครับ ชัดไหม
นะครับก็พยายามจับเอานะว่าจะไปทางไหนดูเลขไม่ไปไหนนะ ตอนแรกออก6861ก่อนนะแล้วก็มาออก517 517แล้วก็มา725บังเอิญนะแล้วมาออก 261แล้วมาออก750
8 261
แล้วก็จะไปยังไงเอาตอนนี้
อืม
<laughs> แต่หลักสิบเขาจะเดินมานะ
ครับ
ผมมองไว้อยู่แต่ผมยังไม่ชี้ทางหรอกให้มองไว้อยู่ เลขน่าจะตัวเก่าๆมาผสมลงการอ่านตัวเลขผมจะมองไปแค่ 2-3 จุดเป็นไปไม่ได้ มันต้อง ไหวพริบจริงนะ
ก็ธรรมดานะครับมันมีผิดบ้างถูกบ้าง
แต่ส่วนมากก็โอเคนะ
<laughs> ออกตัวไว้ก่อนสเต็ปลุงนะ
ผิดนะ ผิดก็มีเชิงอยู่นะ
ครับ
ผิดแบบมีเชิงนะ
อืม
ไม่ใช่ลงเข้าป่าไปเลยนะแบบยังมีเชิงอยู่
ครับ
เรา
ของแท้คือลุงนี่แหละครับ
คือเราไม่ยอมรับว่าเลขเราถูกยังไงนะ
อืม
เราไม่อยากคุยแต่ว่า
ครับ
ข้อมูลก็พอใช้ได้
ครับผม
นะครับก็พอใช้ได้อยู่ประมาณนี้นอกนั้นก็แล้วแต่ FC จะจับเอง ก็ไม่รู้โอลิมปิกก็ย้ำไม่รู้กี่รอบเนาะ
ครับ
โอลิมปิกก็มีเลข20กับ32แค่นั้นเอง
แม่นแล้วครับ
ถ้าพันปีกับ 1932ตั้งแต่หัวม้วนเกินวันแรกเนาะ
อืม ครับ
ก็อยู่ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาอีกนะวันนี้อาจจะยังเก็บข้อมูลไม่ได้ก็ให้มันจบไปเลยนะ
ได้ เอาเรียกวัคซีนเลยเหรอ เพราะลุงชอบมีอะไรแปลกๆนะ
ก็มาเสร็จแล้วก็ถามว่าไปถูกที่แหวนอยู่เพราะแหวนเป็นศูนย์แต่เราไปอ่านคือมันบางครั้งการมุมมองเราอาจจะ ถามว่าผมคิดไว้ไม่คิดแต่ว่า
ครับ
พูดทีหลังแล้วมันไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
คือมันผ่านไปแล้วเลยไม่
ไม่อยากโม้เพราะหวยออกแล้ว
คือแต่จริงผมว่าจะพูดนะแต่บางครั้งก็มีอะไรมาสะดุดให้ผมไม่พูด
ครับ
ผมก็เลยพูดไม่ได้ มีนะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> วันนี้เกริ่นเพราะวางอาจารย์แม่เลยนะครับ
คือใจร้อนมั้งมันวัยรุ่นใจร้อนใส่เลย
ไม่รู้ใจร้อนก็ลุงบอกแล้วว่าถ้าลุงรู้ลุงชอบลุงเขียนเลย
คือถ้าผมมองเป้าเห็นผมก็จะเขียนไปเลยเขียนไม่รอนะ
ใช่ครับ
ถ้ารอแล้วใจเราจะเป๋
เคว
คือเราคิดได้ปั๊บเราเขียนไปเลยถูกไม่ถูกอีกเรื่องนึง
นี่แหละคือคนชอบ
แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวก็ วางไปก่อนเลยเดี๋ยวว่าอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
ครับ ครับ
จะแดงจะหนาจะ เด่นอะไรก็ไม่ทีนึง
มีตืดมีบางก็คุยกันไป
เนี่ย
<laughs>